だからどうかせめてこの手が届く距離にいてほしい。涙流す時はこの手がそれをそっと拭うから。
พบกับผมตาลนะครับ
และผมช้างครับ
โอเคครับในรายการ
รายการ ตาล and ช้าง news เข้าไปได้
ตาลเอ็นช้าง news โอ้ แค่เริ่มต้นรายการก็หาจะแตกกันแล้ว โอเคนะครับก่อนแรก แป๊บนะฮะคอมผมมันมีปัญหา ก่อนแรกนะฮะเราจะมาพูดเรื่องถึง เฉาก๊วยกินน้ำ <laughs> จะพูดทำเพื่อ เอานะฮะก่อนแรกเราจะมาพูดถึงเรื่องพยากรณ์อากาศนะครับบ้าน เดี๋ยวนี้นี่ก็อากาศร้อนมากเลยใช่ไหมฮะคุณช้างฮะ ช้าง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเรียกสมัครก่อนเรียกสมัครก่อน
อุ้ยได้ด้วยว่ะ
อะไรเหรอ
เข้ารหัสมั่ว
อ้าว
ยืนยันรหัสเลยเฮ้ยเราจำได้ป่าวะเนี่ย
เอา เอานะฮะเดี๋ยวผมอธิบายเองฮะคุณช้างเขาสมัคร YouTube อยู่ โอเคนะครับ ก็วันนี้ข่าวแรกเราก็จะมาพูดถึงพยากรณ์อากาศนะฮะ เอาแล้วนะครับพยากรณ์อากาศของอุตุนิยมวิทยาจะบอกว่ายังไงเราไปดูกัน เอาแล้วนะครับภาคเหนือเราไปดูกันที่ภาคเหนือก่อนเลยครับ เออ เอานะฮะ ภาคเหนือ เชียงราย จะมี ลมนะเออเชียงรายจะมีลมแล้วก็ เชียงรายนี่คืออากาศจะหนาวนะฮะแต่ก็ ยังพอหนาวใส่เสื้อกันหนาวทนได้นะฮะ เอาละครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เชียงใหม่ฮะ ก็มีแดดอยู่บ้างแต่ก็ คือมีแดดกับหนาวมีร้อนกับหนาว ปนกันนะฮะ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็พิษณุโลกนะฮะจะเป็นอย่างเดียวกันหมดเลยนะฮะ และต่อไป เราไปดูกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือที่เราเรียกกันว่าภาคอีสานนะ
ยืนยันรหัสผ่านตรงนี้เหรอ เรียกมา
อืม
โอเคโอเค
เอานะครับภาคอีสานที่มีอากาศหนาวก็จะมีสกลนคร เลย นครศรีธรรมราชและอุบลราชธานีนะครับส่วนใครที่จะไป ส่วนใครที่จะไปเลยนะฮะก็ควรจะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับอากาศไว้ก่อนนะฮะควรระวังไว้ก่อนนะฮะอย่าง ป้าผม
อากาศนี่มันแม่นหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันอยู่คนละทิศละทางอ่ะ
กรมอุตุ
เออ
กรมอุตุนี่มันอุตุจริงไง นครศรีธรรมราชอยู่ภาคอีสานได้ไงวะ ไม่ใช่ราชสีมาเหรอ
ไม่รู้ว่าเออนครราชสีมา คนบอกผิดขออภัยครับขออภัยนครราชสีมาฮะนครราชสีมาไม่ใช่นครศรีธรรมราช ใครจะไปสี่จังหวัดนี้นะฮะก็โอเค ระวังสภาพอากาศกันให้ดีหน่อยนะฮะช่วงนี้ก็ ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะเดี๋ยวก็เดือน เดือนหน้าก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะก็ ระวังกันไว้ด้วยนะครับเรื่องสภาพอากาศ ล่าวแล้วต่อไปภาคกลาง ที่อากาศหนาวก็จะมีนครสวรรค์ กาญจนบุรี สุพรรณบุรีและก็กรุงเทพมหานครนะครับโอ้โหกทมเราดูอีกแล้วครับกทม ก็ไม่ได้หนาวนะฮะแต่ก็มีเมฆบางส่วน อ้าวภาคตะวันออกเป็นภาคที่ผมอยู่บ้างนะครับตอนนี้ครับโอ้ มาตอนแรกก็เจอแล้วครับชลบุรีครับ เป็นยังไงบ้างครับชลบุรี ชลบุรีตอนนี้อากาศร้อน ระยองและจังหวัดสุดท้ายจันทบุรี เสียงเสียงจังวะ จันทบุรีนะครับก็จะเจอพวก แบบอากาศร้อนอ่ะเออ หน้าหนาวแต่ก็ร้อน เอาแล้วนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะฮะ ที่เจอคลื่นยักษ์ก็จะมีชุมพร นครศรีธรรมราช สงขลาและปัตตานี โอ้กล้วยตานี ภาคภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็จะมีระนอง พังงาภูเก็ต และ ตรังนะครับโอเคครับ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศก็หมดไปแล้วนะครับเดี๋ยว จะลองหาข่าวอื่นดูนะ โอ้เอาข่าวอะไรดีเนาะ อะไรดีข่าวอะไรดี เดี๋ยวผมขอหาข่าวก่อนนะครับ อะไร
น้าไป
ก็น้ำไปก็จะเป็นอะไรไปแล้ว
หรือเขาจะเข้าบ้านยังไงอะเวลากลับ
อ้าวเวลากลับก็เข้าเลย
บ้านล็อกบ้านล็อก
อะไรบ้านมันไอ้นี่ใช่ไหม
บ้านมันเป็นชาวล็อก
ตกลงได้ยัง
ไม่ได้ว่ะ
มา เดี๋ยวเราขอหาข่าวกัน อ่าเรามาดูเรื่องของข่าวกีฬาบ้างนะครับ นี่กีฬาข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับ กีฬาข่าวตอนนี้ข่าวกีฬาตอนนี้น่าจะเป็นที่ดังนะ นั่นก็คือ บัวขาวแถลงเอ้ยแถลงปมทิ้งเวที เควันยืนทับ เอ้ย ยัน ทำเพื่อศักดิ์ศรีมวยไทย นะฮะ ก็คือแบบว่าข่าวนี้ก็น่าจะดังกันอยู่เนาะ บัวขาวไม่ชกเนี่ย ส่วนข่าวต่อไปนะครับ บทสรุปลูกยางชิงแชมป์โลก สหรัฐพังงาดเด็กสหรัฐพังงาดซิวแชมป์สมัยแรกนะฮะโอ้โห ก็ได้ ก็ได้นี่กันไปอีกแล้วนะฮะ วอลเลย์บอลนะฮะ อ้าว สุดยอดแข้งหมายเลขสิบบรรลือโลก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวอย่างอื่นกันบ้าง อ้าวข่าวบันเทิงครับ อ่าเว็บของกอสซิปนี่แหละวางใจได้ เอานะครับ อะไรเนี่ย เด่น เด่นนะคุณหรือเปล่าไม่รู้นะ เด่นคุณเอ้ยอย่าเพิ่งไปดิวะ เด่นนะคุณ ดาวรุ่งช่องสามขอโทษโพสต์เหยียดเพศปลอยตีชาดา ตีชาดานะฮะ อ๋อแล้วก็มีข่าวอีกอันนึงครับท่านผู้ชมครับ อะไรอีกอะ มีข่าวอีกอันนึงครับท่านผู้ชมครับเป็น ข่าวที่ทุกคนก็ ชาวโซเชียลหรือแฟนคลับ วี อาร์ โซ ก็สงสัยกันนะครับ
จอร์จี้หายไปไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งแข่งดิ ก็น่าจะ หลายคนสงสัยอยู่นะครับว่า จอร์จี้ออกจาก วี อาร์ โซ หรือยัง ผมจะเล่นหรอก
เบรกยาวเลย
เอานะครับ ก็ตอนนั้นผมได้ดูมาแล้วนะ เขาบอกว่า ผมได้ไปอ่านในเว็บหนึ่งนะฮะเพื่อเขาบอกว่าที่จอร์จออกจาก วี อาร์ โซ นี่ ไม่ใช่ลาออกไปเลยนะฮะแค่ไปช่วยงานที่บ้านแต่ ไปดูคำพูดของจอร์จก็แบบว่าบอกว่าจะไม่กลับนะฮะ คือตอนนี้ช่วยงาน ช่วยงานบ้านอยู่ แต่เขาบอกว่าจะไม่บอกว่าช่วยงานอะไรนะฮะ แล้วก็เขาจัด YouTube ช่องใหม่แล้ว ชาวโซเชียล หรือแฟนคลับ วี อาร์ โซ หรือแฟนคลับพี่จอร์จ วี อาร์ โซ นี่ก็ไปติดตามได้นะครับ จี จี Cooking ใช่ไหมครับช้าง
คิดก็คือจื้อ ใช่อ่ะ
เออช้างเขาเป็นข่าว เฮ้ย เป็นในนี่นะฮะ แฟนพันธุ์แท้นี่โฟร์ปีด
อ่ะอันที่จริงว่าจะเป็นพันแท้หัดเล่นหัดเล่น
โอเค โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เลิฟไปละ จบจบจบ
โอเค